Capernaum หนังเปิดเรื่องด้วยซาอิด เด็กชายวัย 12 ปีที่อยู่ในสลัมของเบรุต ประเทศเลบานอน เขามีชีวิตที่ยากลำบากที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ซาอิดต้องพยายามดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในสังคมที่เต็มไปด้วยความยากจนและการทารุณกรรม เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่ไม่สามารถดูแลเขาได้ดีนัก พ่อของเขาทิ้งครอบครัวไปตั้งแต่เขายังเด็ก ขณะที่แม่ของเขาก็ไม่สามารถให้การดูแลที่เหมาะสมได้ การเปิดตัวของซาอิดสร้างภาพของเด็กที่ล้มเหลวในสังคมที่ทิ้งเขาไว้เบื้องหลัง เขาถูกบังคับให้ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินเพื่อความอยู่รอด และมีความฝันที่จะหลบหนีจากชีวิตที่น่าเศร้าของเขา ซาอิดหนีจากบ้านที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและความท้อแท้ ไปสู่โลกที่เขาไม่เคยรู้จัก ด้วยการตัดสินใจหนีไปจากการถูกทอดทิ้งในครอบครัวที่ยากจน โดยเขาหมายมั่นที่จะสร้างชีวิตใหม่ แต่ในระหว่างการเดินทางเขาพบว่าทุกอย่างที่เขาหวังไว้ไม่เป็นอย่างที่คิด เมื่อเขาพบกับเรมา ผู้หญิงที่ทำงานเป็นแม่บ้านให้กับครอบครัวที่ไม่ค่อยจะดูแลเธอ และมีลูกชายวัยทารกที่ทำให้เธอพยายามที่จะดูแล ซาอิดมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเรมาและลูกชายของเธอ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่มุ่งไปสู่ชีวิตที่ไม่เคยคาดคิด ซาอิดและเลมามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อน ในขณะที่ซาอิดพยายามหาเงิน และเอาตัวเองรอดจากชีวิตที่ลำบาก เขาต้องเผชิญกับความยากลำบากมากขึ้น จากการที่เขากลายเป็นเด็กพเนจรที่ถูกทิ้ง ในขณะที่เรมาก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกในสังคมที่ไม่มีใครสนใจพวกเขา ซาอิดเริ่มเห็นความจริงในโลกที่เขาต้องอยู่ แม้ว่าจะเป็นแค่เด็ก แต่เขากลับมีความรับผิดชอบสูงในตัวเองและกล้าหาญมากขึ้นในทุกๆการตัดสินใจ ในที่สุด ซาอิดตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากรัฐและองค์กรต่างๆ เพื่อหาทางออกจากสถานการณ์ที่เขาตกอยู่ เขาพยายามที่จะยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบ ในเรื่องที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาและครอบครัว แม้ว่าจะไม่มีใครสนใจในความต้องการของเขา แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ การต่อสู้ของซาอิดเริ่มสะท้อนให้เห็นถึงความไม่เป็นธรรมในสังคม มักละเลยเด็กและคนยากจน การเดินทางของซาอิดเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เมื่อเรมาเสียชีวิตจากความยากลำบากและการบาดเจ็บจากการทำงานหนัก ซาอิดต้องเผชิญกับการสูญเสียอย่างหนักในชีวิต เขาได้เรียนรู้ถึงความจริงของโลกที่เขาอาศัยอยู่ และว่าการดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ในที่สุดซาอิดต้องทำการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต เขาต้องการหาทางใช้ชีวิตของเขาไปข้างหน้า แม้ว่าไม่มีทางออกที่ชัดเจน แต่เขาเริ่มเข้าใจว่าเขาสามารถใช้ชีวิตได้ในแบบของตัวเอง แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยากลำบาก